อ๋อ กลับมาแล้วจ้าลูกเพจทักทายกันก่อนเช็คเสียงเช็คสัญญาณสักนิดนึงนะครับเมื่อกี้ไลฟ์ตัดไปน่าจะเกิดจากความร้อนนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ cocotiedye นะครับที่เกาะเต่านะครับผมเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติก็คือใช้สีจากเปลือกมะพร้าวนะครับผมก็เรียกว่าเป็นแบบใช้ จากวัสดุธรรมชาติใช้เกิดประโยชน์มากที่สุดเพื่อเพิ่มมูลค่านะครับให้กับ ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับผมแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างขึ้นมาใหม่เพิ่มมูลค่า เป็นผลิตภัณฑ์สร้างรายได้ให้กับชุมชนแล้วก็สร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับ ชาวชุมชนเกาะเต่านะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูวิธีการ นะครับพาไปดูวิธีการในการ มัดย้อมสีจากเปลือกมะพร้าวนะครับ เดี๋ยวขอเดินพาไปส่องข้างๆดีกว่า นะครับเนื่องจากว่าสถานที่แคบมากกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนเป็นวิธีการทำผ้ามัดย้อม จากเปลือกมะพร้าวนะครับสีน้ำตาลธรรมชาตินะ นี่ตอนนี้พี่จันของเรากำลัง มัดย้อมผ้าอยู่นะครับเตรียมผ้า อาชีพใหม่นะครับ กลับไปทำที่ออฟฟิศดีกว่า <laughs> นี่นะครับสีสวยมากทุกคนเป็นสีน้ำตาลจากธรรมชาตินะครับลูกเพจคนไหนเคยมาเกาะเต่าบ้างนะครับ ก็ มาอุดหนุน แล้วก็มาช่วยซื้อนะครับผมผลิตภัณฑ์ จากธรรมชาติผลิตภัณฑ์ สีจากธรรมชาตินะครับเป็นผ้ามัดย้อมของชาวเกาะเต่านะครับผมของแบรนด์ cocotiedye นะครับ นี่ ซึ่งตอนนี้เราก็ตาม ฟางแป๊บหนึ่งขอยืมมือมาเช็ดเล่นหน่อยดิ มันมัว แป๊บนึงครับพี่ แป๊บนึงนะลูกเพจนะขออภัยเพราะว่ากล้องมัวอยากจะให้ลูกเพจดูแบบชัดๆนะจ๊ะ
กำลังจะบอกว่าโทรศัพท์เราพังเหรอ
สวัสดีครับคุณบันดาลเดี๋ยวขออนุญาตพาทุกคนเข้าไปส่องข้างในถ้าสัญญาณไม่ตัดอีกนะ ขอ <laughs> โทษทีครับพี่ช่องทาง ทางธรรมชาติ <laughs> นี่คือสีนะ สีที่ คั้นมาจาก นี่จากเปลือกมะพร้าวคุณเพจเคยเห็นไหมเคยดู ขออนุญาตเข้าไปนะครับ
เอาลาย
โอเค
เป็นลาย
จะมัดแล้ว
แล้วก็ลาย
ขอโทษครับ
เข้าได้
ผู้ขอโทษครับ
มี โอเค
sorry
ถ้าเป็นลายก้อนเมฆนะคะจับอย่างนี้ได้เลย
ลายก้อนเมฆ
อันนี้เป็นลายก้อนเมฆเป็น แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ท่าน ทำเองนะคะ เพราะว่าจะได้เป็นแบบว่า ใช่ค่ะ แล้วก็วิธีการมัดนะคะ
วิธีการมัดนะครับ
มัดขวาง ค่ะมัดให้อยู่ถ้าลายก้อนเมฆจะมัดง่ายเพราะว่ามันมัด
เพราะไม่ต้องสร้างลาย <laughs>
นี่เลือกถูก ง่ายๆ easy
ก็เป็นการทำผ้ามัดย้อมสีจากธรรมชาตินะครับ จากเปลือกมะพร้าว เนาะ วัตถุดิบจากชุมชนเกาะเต่านะครับ
คือมันเป็นไอเดียของการทำ zero waste นะคะ หมายถึงว่าขยะคือพอกากมะพร้าวเอาไปทำอะไรไม่ได้ละ
ครับ
น้ำเอาไปใช้เนื้อไปใช้หมด ตอนนี้ก็เป็นขยะละ
ครับ ครับ
อันนี้จะทำลายขยะมันเป็นขยะที่ย่อยสลายใช้เวลาเนาะ
ครับ
เราก็เลยเอามาทำใช้ประโยชน์ต่อ ก็เลยเอากากมะพร้าวมาหาทางทำให้มันย้อมแล้วติด
ครับ
ก็กลายเป็นการกำจัดขยะอีกแบบหนึ่ง
จนได้เป็น เพราะว่าทะเลคู่กับมะพร้าว
เออ
คนมาทะเลทำไมต้องเยอะมะพร้าวนี่อยากรู้นะครับ
ที่นี่มะพร้าวเยอะมากเขาก็ใช้ในเรื่องของการต้อนรับนักท่องเที่ยวเนาะเยอะมาก
มะพร้าวเยอะมาก ครับนี่ เป็นวิธีการกำจัดขยะให้เพิ่มมูลค่าให้เป็นประโยชน์ด้วยนะครับทุกคนครับ ก็วันนี้เรามาอยู่กันที่ cocotiedye เนาะ ที่เกาะเต่านะครับลูกเพจเคยมาเกาะเต่าไหม
ต่อไปนี้จะทำลายก้อนเมฆนะคะ ด้วยฝีมือ
อยากเริ่มจากตรงกลางก็ได้ค่ะ
พี่เหลิม
ขยุมขยุม
อ๋อก้อนเมฆนะครับง่ายสุดเลยลายนี้
นี่เอาหอ
<laughs> ง่ายสุดแล้ว
ขยุม
อะไรเฟรชค่ะ
แล้วก็รัดให้ แน่นนะครับ ให้ลายไม่หลุด ลูกเพจมีใครเคยมาเกาะเต่าไหมครับหรือใครอยู่เกาะเต่าบ้างทักทายกันหน่อยนะครับ ร้อนมากมา3วันร้อนทั้ง3วันเลย
แต่ว่าเขาแจ้งว่าพายุจะเข้าแล้วเนาะ
ใช่ พายุจะเข้าอันดามันใช่ไหมครับ เฮ้ยแล้วพี่ก็เลือกผ้าเก่งมากเลยอ่ะ ผ้าเนี้ยดีนูนอยากได้นูนไปเล็งกับฟางไว้แล้วนะ
ตายแล้วไม่งั้นพี่จันจะได้เอา48นี่44
เอาเลย
ใส่ได้ป่ะ
พี่ไม่หมายถึงว่าพี่เอาตัวนี้แล้วเดี๋ยวนูนกับฟางเอาข้างนอก
อ๋อ
นูนไปเล็งไว้แล้ว
ไปเลือกเอา
เดี๋ยวพี่จันจะเอาหมวก
พี่บอกให้เราซื้อหมวก3ใบ3คน
อยากได้เสื้อ
อันนี้เสื้อ
นี่แล้วหมวกก็สวยนะทุกคนดูสิ
เดี๋ยวเขาจะมัด
ไหนพี่จันจะเอาหมวกอะไรนะ
ตอนนี้เขากำลังจะมัดลายมันเนี่ยค่ะ
นั่นไงหมวกอย่างนั้น
ไหนจะเอาไปไหน
อันนั้นนะคือลายก้อนเมฆนะคะ
จะได้เอาไปให้เขาใส่ถุงไปเลย
พี่จันเอาใช่ไหม
พี่จันบอกพี่จันจะเอา
ให้ดูพี่เหลิมมัดสิเดี๋ยวพระธงจะได้เมฆแปลกๆเนี่ย
พี่จันอยากได้ 3อันนั้นเหมือนกัน <laughs> เมฆครึ้มเมฆครึ้มอันนี้ เดี๋ยวรอลุ้นสีกันนะครับทุกคนว่าสีจะติดแล้วเป็นลายเป็นก้อนเมฆสมดั่งใจหรือเปล่านะครับ
บางอันจะโดนสี
วันนี้เรามาเรียกเวิร์กช็อปเนาะในการทำผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติจากเปลือกมะพร้าวนะครับเป็นการกำจัดมะพร้าว
อันนี้อาจจะเป็นเมฆพายุ
เป็นการกำจัดกว่าขยะนะครับผมให้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นนะครับและได้สีจากธรรมชาติด้วยอนุรักษ์ธรรมชาติด้วย นะครับเพราะว่าบนเกาะเต่าเนี่ยเขาใช้มะพร้าวในการต้อนรับนักท่องเที่ยวเยอะมากถ้าเกิดแบบทิ้งมันก็จะกำจัดยากนะครับแล้วก็ที่สำคัญ ทางชุมชนเกาะเต่าเนี่ย ก็เล็งเห็นว่าเอ้ยเราสามารถกำจัดขยะโดยการวิธีเอาขยะมา
ฝุ่น
ทำให้เป็นสีธรรมชาติมาเพิ่มมูลค่าของขยะ จากขยะที่ น่าจะทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับทางชุมชนก็เลยคิดหาวิธีในการทำสีจาก เปลือกมะพร้าวหรือจากกากมะพร้าวนะครับ
แล้วมันออกมาน่ารักมากอะคือสีมันออกแบบพาสเทลเนาะแต่มันเป็นน้ำตาลธรรมชาติอะไรเงี้ยค่ะ
ครับสีนวลนวลพี่ ครับ
ดูคนก็ตอบรับดีเพราะมันมีความเป็น earth อะ earth tone มากๆนะคะ
เปิดโทนเมื่อวานวันรักโลกด้วยวัน
คน คนตัวขาวๆตัวดำๆใส่ได้เลยแหละ
คุ้มครองโลก งั้นนุ้ยก็ใส่ได้เพราะดูนี่ก็ตัวดำอยู่
ผิว ผิว
ผิวๆนะครับนี่ สวยมาก นี่นะครับทุกคน
เห็นไหมเขาไกลแล้วนะ
เห็นครับ
ตอนนั้นที่ส่งให้ทททนะคะ อยู่ที่2ที่2ให้
เดี๋ยวได้สี
เดี๋ยวได้สีครามมา
ใช่ค่ะแล้วก็พอได้ผลิตภัณฑ์เป็นชิ้น
นี่
แล้วก็ต้องมัดยางเพิ่มนะคะ
มันต้องรัดแน่นแค่ไหนนะอย่าให้มันหลุดออกจากกันอะอารมณ์แบบ
ไม่อย่างนั้นมันจะไม่เป็นลายใช่ค่ะ
นี่แหละ ก็แค่เป็นกลมๆก้อนๆต้องแน่นแค่ไหนคะพี่สุดใจ
กลมๆก้อนกัน ถ้าต้องการสีแบบว่ากระจายกระจายก็ไม่ต้องแน่นมากค่ะ
อืม
ถ้าไม่ต้องการแบบว่าลายเด่นๆนะคะ อันนี้ก็ได้แล้วค่ะ
ลายธรรมชาติจากสีธรรมชาติด้วยนะครับ
พี่เหลิมอวดหน่อยโชว์หน่อย
อ๋อนี่
อันนี้เป็นฝีมือ
ลายก้อนเมฆ
เขาเรียกว่าลายก้อนเมฆแต่พอย้อมออกมามันอาจจะกลายเป็นพายุ
เรียกว่าตั้งชื่อว่าก้อนเมฆวายุ
ก้อนเมฆวายุเป็นไงล่ะก้อนเมฆวายุ
ก้อนเมฆวายุ ได้ชื่อเพิ่มมาละหนึ่งชื่อครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นสีกันนะทุกคนนะ
ได้ลายแล้วนะคะก้อนเมฆวายุค่ะกรุงไทยมาก
นี่
ขอแป๊บนึง
คุณเรโนขยุมค่ะ ขยุม
ขยุม
ตรงกลางนะคะ Where do you like to have the
เฮียอ๋อ
อืม <laughs> เลือกสีเลือกสี
Actually, you can start with hand. Or you can Anything like this?
Ah, yeah, that's a good idea.
อ่า
It's like spaghetti.
เครื่องมือทุ่นแรง
น่าจะไซโคไซโค
No, I think with your hand it's easier.
อืม
<laughs> ใช้มือดีกว่า
เย่
อืม
นี่นะครับ
Slow.
Slow.
อันนี้ลายอะไรครับพี่สุดใจครับ
อันนี้เป็นลาย
ต้นหอย
ก้นหอยค่ะ
ลายก้นหอยนะครับ วิธีการทำลายของเราเมื่อกี้ วิธีการทำก้อนเมฆคือขยำรวมกันได้เลย
ขยำรวมกันได้เลย
อ๋อ
นะครับส่วนวิธี
ค่ะ
ขยุมลงไปแล้วก็หมุน
ก้นหอยขยุม หมุนเลือกจุดเลยว่าจุดสีตรงไหนจะเป็นจุดศูนย์กลางแล้วก็หมุนเลย
แล้วมันก็จะเกิดเส้นกลมๆแน่เลย
ครับ แสดงว่าเป็นลายก้นหอย
I have to first have to
เดี๋ยวต้องทำ
Yeah.
one have to cannot be movement have to put the
No. Oh, nice nail.
ส่วนของพี่จันเดี๋ยวเราก็จุ่มลงไปเลย
เดี๋ยวเราจะขยุมไหม
<laughs>
นี่เดี๋ยวตรงนี้
อ่า
เขาจะ
And save. 949
สองจุดเลยพี่
99ออกเงี้ย
เอาของพี่จันต่อครับ
โอเค
เมื่อกี้นี่ลายก้นหอยแ
ไปเดี๋ยว
อันนี้
ล้วก็อันนี้แล้วก็
process นู่นเลยไม่ได้ฝากย้อมไว้แค่เอาไปก็ได้
นี่
เอาไป
อันนี้พี่จันทำลายอะไรครับ
เดี๋ยวให้ เดี๋ยวทำเป็นลาย
พี่จันทำลายอะไร
ให้พี่
เส้น
ก่อนถาม
จันทำก่อน
เลยนะคะ เดี๋ยวเจ๊ช่วย
จะได้พรีเซนเตอร์ได้
เป็นเส้นฝั่ง
เพราะ949ต้องออกนี่
945เป็นเส้น
945โอเคอีก15ที
ให้มันกระจายอย่างนี้ใช่ไหม
โอเค
โอเคอย่างนั้นก็
มาจากรักแร้เลยเนาะ
เดี๋ยวเจ๊ลองให้ดูว่าชอบไหม
จบเลย
ก็จะลายประมาณนี้
แต่ว่าถ้าตรงนี้มันเป็นลาย
เอาทางนี้ดีกว่าเนาะ
ทางนี้ดีกว่าอย่างนั้นใจต้องสลัด
โอ้นี่
ความมาก
วิธีการ delete ลาย ลบลายลบลาย
delete ใช่ค่ะ โอเค อย่างนั้นก็เริ่มได้เลยค่ะ
พี่ก็จะ
Oh, you're doing the this one, huh? The coconut one. Okay now?
Okay now, yeah. This good.
เราก็หมุนแล้วพี่
Delete bit tight, and then we gonna put this in color, and then I gonna send later นะคะ
คุณรู้จักเส้นหยักไหม
<laughs> เส้นหยักของพี่จัน
รู้จักเส้นหยักไหมคะ เส้นมันจะไม่ตรงนะคะ
เส้นมันจะไม่ตรง
ก็จะหยัก
Ah, ครับครับ Thank you.
โอเค I think it's okay.
โอเค โอเคแล้วนะ พี่จันคิดว่าโอเคแล้ว
สวยเรียบร้อยดีมากเลยอะ
อะไรก็ได้ที่มันเป็นธรรมชาติทุกอย่างดีหมดจ้ะ
ใช่ไหมคะ สวยหมดค่ะ สวยหมด
สวยหมดนะครับ ทุกอย่างที่เป็นธรรมชาติ พอเรามัดผ้าปุ๊บได้ลายปุ๊บ
เราโชว์กันทั้ง
ให้จำไว้ว่าเวลาเราทำงานพวกนี้นะคะ อย่าใช้สมอง
อย่าใช้สมอง
ใจ
โง่เลย
ใจใจใจ
ต้องใช้หัวใจทำนะคะ รู้สึกอะไรทำเช่นนั้นพอ
อ่า
แต่เนี้ยพอเขาจะออกมาเป็นอะไรก็เป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา อย่าได้ไปแทรกแซงนะคะ ความสวยงามเขาเป็นของเขาเช่นนั้น อย่างไงทฤษฎี
ขอโทษครับ
เสื้อยืดไม่มีเอาเป็นคอปกได้ไหม
ไม่ใช่ไม่ได้อยากจะไม่อยากเลยนะ
ไหนมึงก็ไปสิ
พี่ก็ถือนะ
มึงก็เป็นไร
ลูกเพจหนูนี่อยากได้ตัวนี้จ้า ตัวนี้แต่ตัวนี้ก็โอเค
มันใส่ได้หรือเปล่าเราจะพับเดี๋ยวเขาต้องรีบไปแล้วนะเนี่ย
46ก็ได้อะ
สรุปอะไรอันไหน 46
เอา 44ใส่ได้ไหมอะคุณพี่ว่านุ่นใส่ได้ไหมลูกเพจว่านุ่นนี่ใส่ได้ไหมตัวเนี้ย ตัวนี้น่าจะดีกว่าเนาะโอเค ถือว่าเป็นการแบบบอกว่าหมูอ้วนนะ
อ่ะเอาตัวนี้พับใส่ถุงเดียวกันเลยพี่จันเอาหมวกใช่ไหม
เออให้พี่จันเลือกหมวกด้วย ลูกเพจมีใครอยากได้ตัวไหนบ้างเดี๋ยววันนี้จะเปิด F แล้วนะ
พี่จันจะเอาหมวกนี่เหรอ
ใช่ตอนแรกพี่จันบอกว่าให้เราสามคนเหมือนกันเลย
ไม่ชอบใส่
อ่ะพอเราพับผ้าทำลายเสร็จแล้วปุ๊บข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นการเตรียมสีรอแล้วนะครับ
ได้ไหมอันนี้แพ็คใส่ถุงแล้วนะ เขาเอาแล้วพี่เนี่ยเอาไหม
เดี๋ยวให้เขายอมนี่ให้
ขอโทษครับ
คิดว่าเขาน่าจะเอากระเป๋า เสื้อดี
ขอโทษครับ
กระเป๋าวันไหน มีกระเป๋านี้เหรอ
อ่ะ เดี๋ยวพอ
กระเป๋านี้นะ ถูกจังเลยเขาเอาถูกเอา
เงินสดจ้า
โอเคได้เลย
นี่
ไหนตังค์อะ
อยู่ในกระเป๋า นุ่นนี่กระเป๋าเงินนะ
ใส่ได้อาจจะใหญ่ไปอยู่ไหน
ผู้ช่วยของพี่อยู่ไหนจ้าผู้ช่วยพี่สุดใจอยู่ไหนจ้า
อยู่ไหน ไหน
อ่ะอีกอันหนึ่ง อีกใบหนึ่ง
เนี่ย
นี่นะครับโอเคขอโทษทีครับพี่จันครับ
ยืนข้างในยืนข้างนอก
อ่ะล่าสุดตรงนี้เข้าไปไม่สามารถเข้าไปดูจุดที่เขา ลงมือทำได้แล้วนะครับตรงนี้ขออยู่มุมกว้างแล้วกันนะทุกคนนะคือหลังจากที่เราพับผ้าพับเป็นลายข้างในเสร็จแล้วนะครับเราก็จะส่งมายัง สีที่เราเตรียม จากเปลือกมะพร้าวนะครับผม
เข้าจากที่
นี่
พูดได้ก็ที่กินอะไร
บ่ายสอง บ่ายสอง
น้ำ
บ่ายสอง
ไปให้ balance
ก็แช่ไว้สักประมาณ 10 นาทีนะคะ แต่ว่าอันนี้จะใช้แบบเข้มข้น
นี่ ใช้ไว้10 นาทีเนาะถึงจะ
There's no coconut
ได้ขอโทษครับ
ดูเลยครับเสร็จแล้ว
Already
You already
อืม
And now it is like okay.
Need to what?
This one is for you.
Ah.
You already
พอได้ลายเสร็จแล้ว
แกะได้เลยนะคะ
เราก็มาแกะได้เลยนะครับ
This handkerchief, you can
เปิดแล้วเปิดแล้วนะครับ แกะดูลาย
พี่จัน
พี่จันมา
พี่จันครับ
ค่ะ
พี่จันมาช่วยแกะหน่อยมาแล้ว มาทำต่อพี่จันทำต่อให้เสร็จ
<laughs> มาทำต่อให้เสร็จ
อ๋อไอ้ที่มัดมันไม่เป็นสีนะ
นี่เป็นภาชนะ พี่จันเคิงครับพี่ พอเราแช่ไว้เราก็
แกะเลยก็ได้ค่ะ
เป็นผ้าเช็ดหน้า
นี่คือลายจากสีเปลือกมะพร้าวนะครับ สีธรรมชาติสีน้ำตาลธรรมชาตินะครับผม
โอ้นี่ลาย
อันนี้เป็นลายใบมะพร้าวนะคะ
ก็
ใบมะพร้าว
ลายใบมะพร้าว
อันนี้เราจะแกะขนมเค้กนะคะ
<laughs> แกะขนมเค้กของพี่จัน
ที่เราทำไว้เมื่อกี้ ตอนที่จะแกะเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีบางอันที่เขาไม่กินสีอะค่ะ
ครับ ก็คือที่เรารัดยางไว้
รัดยางไว้เขาจะไม่โดนสี
ครับ โอ้แต่ผ้าเช็ดหน้าสวยนะพี่
ผ้าชนะสวยใช่ แล้วเขาเลือกผ้าที่มันผิวๆนะ มันก็จะออกมันจะนั่นก่อน
อ่ะโชว์เดี๋ยว เชือก
แล้วก็กินน้ำระหว่างย้าย
Coconut leaf pattern is actually a signature print here.
อ๋อต้องบิดน้ำก่อน
น้ำก่อนแล้วก็บีบบีบบีบให้สีมันออก
สีมันจะออกนิดนึงนะ
สีมันจะออกนิดนึง แล้วก็เราจริงๆเราซักจนกว่าสีจะไม่ไหลแล้วนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นสีจะไม่ตกอีกเลยค่ะ
ที่อยู่ตัวเลย
สีจะไม่ตก จริงๆคำนี้
You have to wash it until the
สีจะไม่ ตกอีกเลย
color stop running.
อันนี้ได้
คือใส่จนเสื้อขาดอะสียังไม่ตกอะ
ได้แล้วครับ
อันนี้ขอเก็บไว้ด้วยได้ไหมคะ
อ๋อพี่จันใส่เสื้อครอปแล้วล่าสุด <laughs> เสื้อลายเสืออ๋อ
อันนี้คือเสื้อลายเสือ
It became small.
ใส่ ปุ๊บเป็นแม่เสือ
แม่เสือสาว
แม่เสือสาว
<laughs> นี่
Tiger style
พี่จันโชว์ช่องกล้องกรุงไทยเลย
ขอโทษครับ เราได้ขอมือขอโทษครับขอโทษ นี่เป็นไงทุกคน ผ้ามัดย้อมสีจากธรรมชาติจากเปลือกมะพร้าวนะครับผมของชุมชนบนเกาะเต่านะครับของร้าน cocotiedye นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทางชุมชนเนี่ยรังสรรค์สีจากธรรมชาตินะครับคือจากเปลือกมะพร้าว จาก ที่เราเนี่ยมะพร้าวบนเกาะเนี่ยเยอะมากเนื่องจากว่าเราจะต้องต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ถ้าเกิดไม่ทำอะไรเราก็จะไปกลายเป็นขยะที่กำจัดยากมากอีกหนึ่งขยะนะครับผม ทางชุมชนก็เลยคิดค้นหาวิธีในการทำยังไงให้กำจัดขยะได้แล้วเป็นสร้างอาชีพสร้างรายได้ด้วยก็เลยหาวิธีการคือเอาเปลือกมะพร้าวนะครับมาทำสีอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ
อันนี้พี่จันทำตัวนี้เหรอ
พี่จันไม่ใช่ครับคนละตัวกัน โอเคครับนี่คือ เราพาทุกคนมาดูวิธีการทำ ผ้ามัดย้อมสีจากเปลือกมะพร้าวสีจากธรรมชาติที่ชุมชนเกาะเต่านะครับ
พี่เหลิมจะเหมาเย่
นี่ <laughs>
มาอยู่นี่เลย
อ๋อนี่ไงพี่จันครับพัดเต่าอยู่นี่
เอาไปเป็นโมเดลปะ
พาเต่าอันนี้คือที่รอง อันละ100 4 อัน 400
เดี๋ยวมีสแกน
คอไหมพี่คอ
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้มันเป็นที่เหน็บอะ
ฉลามเหน็บอะไร
เนี่ยไว้ใส่เกี่ยวใส่อะไรที่เป็นฉลาม
นี่ฟังเราต้องอย่างนี้มั้ย
อันนี้
เปิดเบียร์
ไม่ใช่
อันนี้ที่รองแก้ว
โอ้มันต้อง400
ไม่อันนี้200
ทำไมวะ
เอามันเป็นของที่
เนี่ย400
ฟังเธอจะเข้าไปเอาเป๋าใช่ไหมฝากไว้แล้วหน่อยดิ
เอามาแล้ว
ของเราอ่ะ
เอามายังหนักไม่ไหว
อยู่ ข้างในเอาไว้หน่อยดิ
อันนี้มันจะเป็นแบบแบนๆ
โอเคฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่จะมา เที่ยวเกาะเต่าก็สามารถเข้ามาดูวิธีการหรือมาเลือกซื้อเลือกหาผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติเป็นชุดเป็นเสื้อเป็นหมวกเป็นกระเป๋าเป็นผ้าเช็ดหน้านะครับผมของ ชุมชนบนเกาะเต่าได้นะครับที่ cocotiedye นะครับผมเป็นผลิตภัณฑ์ผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาติสีจากธรรมชาตินะครับผมแล้วก็ที่นี่ก็จะมีแบบผลิตภัณฑ์ชุมชนเยอะมากนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยสำหรับใครที่แวะเวียนมาเกาะเต่าเนาะช่วงนี้ทะเลก็สวยอยู่นะสวยเลยแต่อากาศก็ค่อนข้างร้อนถึงร้อนร้อนมากร้อนมากอยู่นะครับแต่ว่าก็ใครที่มีแผนจะมาเที่ยวก็ลองแวะเวียนมาดูได้นะครับผม ช่วยสนับสนุนชุมชนให้ชาวบ้านมีรายได้สวยดีนะพี่ ล็อก อันนี้คือจากเศษขยะจากฝาขวดนะครับผม โอเค งั้นนุ่นนี่นะครับขอ นุ่นนี่ขอทุกคนลงไลฟ์ก่อนนะครับสำหรับ
ช้อปปิ้งยังเนี่ย
อะไรครับพี่
เราช้อปปิ้งยัง
นุ่นช็อปเสื้อไปแล้วไงครับ แต่ไม่มีลูกเพจคนไหนสั่งเลยอ่ะไม่มีใคร F เลย
ลูกเห็นไม่เอฟเดี๋ยวเอาไปแจกอะ
ลูกเพจยังง่วงอยู่หรือเปล่าไม่รู้ วันนี้วันอาทิตย์ นะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเรามาไลฟ์เจอกันอีกเรามีคอนเทนต์เยอะมากของชุมชนบนเกาะเต่าของเกาะเต่าแห่งนี้นะครับ ขอบคุณลูกเพจทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับผม